CHa-Yen วันนี้เรามาทำอะไรวะ
วันนี้เราจะมาพับกบ
พบกับ
เชนยา
CHa-Yen
วันนี้เราจะมาเล่นซาโด
โซดา
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะครับผม คือ
เราไม่ได้ทดลอง เรามารีวิวสิ่งที่เราจะกิน
เออว่ะ วันนี้เราจะมาเอาโซดาผสมกับสิ่งที่เราคิดว่ามันจะอร่อยเว้ย
ใช่ ต้องบอกว่าวัตถุดิบหลักของเรานะครับ ก็คือโซดา แล้วเราก็จะมาลองทำดูว่าโซดาผสมกับอะไรแล้วอร่อยบ้าง โดยวันนี้เรามีอะไรบ้างครับคุณเจ
โอวัลติน
อินมันโต
โอวัลติน
นั่นแหละ แนกาเฟส
เนสกาแฟ
เบนทากี้
บีทาเก้ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ดิวมัด
นัทมิว
มีอะไรวะ
ซาโด
โซดา
แล้วก็
แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไร
ยีเล่น
ยีเล่น
เยลลี่
นั่นแหละครับ ก็จะมาลอง อันแรกเลยดีกว่าอันแรกเอาเป็นอะไรดี เอา basic ก่อนแล้วกัน นมจืด
นมจืดแต่ปัญหาของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรก่อนดี มึงจะเปิดฝายังไงวะ
นี่ ไม่มีใครเปิดเป็นเลย เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าลองดีกว่า ดูครับวิธีของผมก็คือ ต้องเอาตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเทมไปสอนเขาไอ้สัตว์เปิดเป็นนะ
เห็นไหมครับฝา ตรงเนี้ย ไม่เป็น ไม่หาหลักการอะไรสักอย่าง ใช่ไหมและทีนี้เราก็ งัดทางงัดนะครับ
ฝาไม่เป็นเหี้ยเลย คนไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เปิดไงวะ
กูเห็นพ่อกูทำ
ทำไงวะ เจ๊ อย่างนี้วะ
เราเลยยังหกเลยนะเว้ย
เนี่ย
เอาละครับควายสองตัวเปิดฝาโซดาไม่เป็นครับจังหวะนี้ครับ
ขอวิธีเปิดฝาโซดา
โอ้โห search Google เลยนะ
ใช่
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เปิดฝาซาโดได้ละ
คือ จะบอกให้นะว่าวิธีการเปิดโซดาแบบง่ายๆสำหรับคนที่เปิดไม่เป็นนะคือแบบไม่ต้องใช้ช้อนไม่ต้องใช้ไฟแช็กหรือไม่ต้องใช้อะไรเลย
สำหรับคนที่เปิดไม่เป็นใช่ไหม ว่าไป
ใช้คนอื่นเปิดนี่ครับผมไปใช้มา <laughs> เปิดแป๊บเดียวได้ มาต่อ
เราเริ่มกันด้วยอย่างแรกเลย
นมจืดก็ได้แบบเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีอะ
นมจืดนี่มีแคลเซียมสูงแต่มันจะกินยังไงวะให้มันซ่าให้มันสดชื่นอ่ะเราต้องเติมความซ่าไปใช่ไหม
ใช่ เปิดนมจืดไงวะหยอกหยอกหยอก อัตราส่วน1:1แล้วกัน
เอาแค่แบบพวกเราพอชิมรู้เรื่องก็พอ
1 ส่วน โซดา1 ส่วน มึงกล้องดิ
ผม
อัตราส่วน1 ต่อ 1ครับนมสด1ส่วนแล้วก็ซาโด1ส่วน
เฮ้ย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  สีเหมือนนมผสมโซดาเลย
ใช่มันก็คือนมผสมโซดาไง
อ่ะผมให้สิทธิ์คุณก่อน
มึงไง
<laughs> ไอ้เหี้ย
หยุดหยุดหยุดพร้อมกัน อย่าทำกันเลย มัน
แดกให้หมดเลยสัส
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า กลิ่นอะออกชัดเจนทั้งสองอัน
ใช่แต่แม่งซ่า
นมซ่า
น้ำตากูไหลเลยเหี้ย
แล้วมันก็จืดๆอ่ะ ก็อาจจะมีคนชอบก็ได้มึงชอบปะ
ไม่
เต็ม10
คนชอบไม่ใช่กู
เต็ม10
กูให้หนึ่ง
เต็ม10กว่า
จิบไว้ติดลบ
กูหักเยอะเลย
ไปลองดูได้นะสำหรับคนที่อยากได้แคลเซียมใช่ไหมแต่แบบอากาศแม่งร้อนไงอยากได้ความซ่า
ไม่ได้มึงก็ไปเททิ้งเลยไม่ไหว ใครที่ชอบดื่มนมก็อาจจะชอบก็ได้ ดื่มนมแบบ ซ่าๆแบบน้ำอัดลมแค่
ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าแวะ โอนตินแล้วกัน
โอเค
การันตีความอร่อยยอดขายอันดับหนึ่งนี่เขาเคลมมาแบบนี้
เขาการันตีแล้วเดี๋ยวมึงไปเจอโซดา <laughs> ยอดขายตก
เอาแบบเจ้มจนเลยดีกว่า ลบล้างกับนมเมื่อกี้
ว่ามันจะไม่เข้ากันว่ะ
อย่าไปกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดดีกว่า คนยังไม่เข้ากันเลย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เหมือนน้ำโคลนขี้ตมเฮ้ยว่าอันนี้น่าจะอร่อยว่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อร่อยวะ
ไม่โดนโอวัลตินเลยมันไม่เข้ากันว่ะ
นี่ว่านี้อร่อย
จะอธิบายยังไงวะเจ
เหมือนกินโอนตินกับโซดา
มันไม่เข้ากันเลยมึงกินแบบกินโอตินก็กินโอติน
มันโอนตินเลี้ยวขวาโซดาเลี้ยวซ้าย
เออนะก็อีกคำหนึ่ง
ไม่มีความเข้ากันเลย เรายังหาสิ่งที่เข้ากันไม่ได้เลยว่ะ
เนี่ยเข้าไม่ได้ไม่ได้ เต็ม10อ่ะ
มันดีกว่าที่แล้ว
เออดีกว่าอันที่แล้วหน่อยหนึ่งแล้วกัน
เพราะว่าโอนตินมันแบบหวานๆใช่ไหม
กินง่าย
กูให้3
<laughs> กูให้ 3.1 เลยกัน
ต่อไปไฮนาเก้นนะฮะ
ไฮไดเก้นที่อะไรเบนทากี้
บีฮาเก้น
มึงผวนยังผวนผิดเลยเฮีย
นี่โอ้โหแก้วเรานี่ผ่านแล้วเยอะ เฮ้ยว่าอันนี้อร่อยเนอะเปรี้ยวๆซ่าๆ
มึงก็บอกอย่างนี้ตั้งแต่อาทิตย์แล้วแล้ว ไปหนึ่งอัตราส่วน1 ต่อ 1เหมือนเดิมนะ
มีบอกเขาทำเหี้ยอะไรเขาไม่ทำหรอก
<laughs> มึงมีคนไม่มีใครทำเหมือนเราละ
เอาละ
เป็นไง
เฮ้ย
เข้าเหรอ
นี่ว่าอยู่ไม่แย่
เฮ้ย
แต่ใส่นมลองใส่นมเปรี้ยวเยอะๆนะ
ว่าอันนี้ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
ให้มันซ่านิดนึง
<laughs>
กูเป็นบาร์เทนเดอร์
มึงใส่เหมือนไม่ใส่อะจึ๊กเดียวจริง
เฮ้ยแต่อร่อยเฮ้ยอันนี้กินได้ลองดูเอาใส่ปีโป้หน่อยนะ
อันนี้อร่อยเลยแนะนำแล้วกัน ครับนมเปรี้ยวปกติมันก็อาจจะไม่สดชื่น
อร่อยเต็ม 10 ให้เท่าไหร่
ให้สัก8แล้วกัน
ไม่สิ
8
เราเล่น
8 -3
อันนี้กินได้ นี่กินได้จริง ว้าว ลองนี่ว่ะอันเนี้ยสำหรับคนวัยทำงานเลยตอนเช้า
ใช่
พ่อมึงต้องกินกาแฟป่ะ
กิน
เออเนี่ยแต่แบบว่า อากาศแม่งร้อนนี่แค่กินกาแฟร้อน
ใครจะมากินกาแฟร้อนๆตื่นมาต้อง
สดชื่น
สดชื่น
เนี่ยแหละเราคนคิดค้นอันนี้เพื่อทุกคนเลยตอบโจทย์
ใช่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราสองคนน่ะ
ไม่กินกาแฟ
ไม่กินกาแฟกันแต่ว่าจะลองให้ดูว่าสำหรับคนไม่กินกาแฟแล้วจะแบบกินนะโอ้โหใส่ได้เยอะเลย
ตื่นคืนนี้นอนไม่หลับ ขี้แตก ไม่ได้เพราะกาแฟ
เหมือนขี้แล้ว
ไหนๆก็ไหนๆละ
เค้กว่าโซดาเยอะหน่อยดิ ไม่ชอบกาแฟหรอ
เอาดิ สีเหมือนเดี๋ยวพูดถึงมันเนี่ย
อ่ะสีมองข้ามไปแล้วกัน
สีเหมือน
อ่ะสีก็อ่ะอย่างที่เห็นแล้วกันครับ
เอามึงก่อนเลย
โอ้โห เฮ้ยกินเหมือนกาแฟเลยว่ะ
มึงใส่กาแฟให้กินเหมือนพะแนงเหรอ Nope. คนอย่าลีลา
มึงดูสิ
อึบเดียว
มึงดูสิมัน เหมือนมันจะเหมือนกูกินผงกาแฟเปล่าอ่ะ
เหมือนว่า ไอ้เจ้าผงกาแฟมันละเอียดกว่าผงโอวัลตินนะเข้าง่ายกว่า
เอานะ
อร่อย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรเลยเว้ยแบบ
อร่อย
ผมไม่ใช่คนกินกาแฟไงผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบ
กูว่าคนกินกาแฟก็ไม่ชอบ
หืม กูบอกว่ามันเข้ากันปะวะ
มันขมอะแล้วมันก็มีกลิ่นกาแฟใช่ไหม แล้วมันก็จืด แล้วพอมันจืดอะมันก็ซ่า
เขาเรียกเอาง่ายๆนะคือมันไม่เข้ากันเลย
มันสี่แยกเลยโอวัลตินอะสองแยกที่สี่แยก
แม่งมาเหมือนแบบเขาเรียกว่ากินทีละอย่างอ่ะ
เหมือนไอ้เหี้ยนี่มาเตะบอลอะท่ามกลางสนามบาส
คือแบบ เออ แม่งรวมกันคือแบบ
ไม่เข้ากัน
แม่งไม่ช่วยอะไรกันเลย
ไม่ส่งเสริมกันแล้วกัน
เออ
คือว่าอันเนี้ย
เอาไปดิ เนี่ยมึงเห็นต้นไม้ไหมปล่อยให้มันเจริญเติบโตไป
เฮ้ย เพื่อคนดู
คนดูกินเลย
Nope. ไอ้พ้นสักโคก มึงอาจจะชอบกินกาแฟเพราะไอ้เหี้ยนี่ได้นะเว้ย
โอ้โหเหี้ย กาแฟดีๆมีทั้งเยอะกูชอบกินบ่อยเหี้ย
เอ้ยเรามีไฮไลท์ไปละเผื่อแบบว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด4อย่างอะไม่ได้ดีสักอย่าง
อืม
โอ้ยกู กั้นหายใจแล้วอึบเข้าไปเลย ไม่อยากทิ้ง
ไม่อยากกินเลย กูให้เลย เฮ้ย
ขอล้างแก้วหน่อย
ล้างแก้วเหี้ยล้างคอ
ล้างคอ
ล้างคอด้วย
ล้างคอล้างแก้ว คืออย่างสุดท้ายเนี่ยกูว่าเป็นสิ่งที่เข้ากันที่สุดละ
เออ
คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด4อย่างลืมมันไปให้หมดครับ
ลืมไปเราจะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
ใช่นี่ไฮไลท์เลย
อ่ะอันนี้คือไฮไลท์
คือมันเป็นเยลลี่ศูนย์แคลของพี่การวิสารเว้ยมึงรู้จักไหม
รู้จักก็แหละ
เขาทำเยลลี่มาขายอะไรทีนี้อยากลองเว้ยเนี่ยแต่แบบว่าจะมาลองเฉยมันไม่มีคอนเทนต์ไง
น่า
มึงก็เลยต้องทำไป4อย่างทั้งหมดนั่นนะ
ใช่ อ่ะลองแกะให้ดูก่อนละกันว่าข้างในมันเป็นไง
นี่เราลองชิมก่อนนะ
เออ
เออ ไม่เคยกินเยลลี่ศูนย์แคลเลยรสที่อะไรวะ
รสอะไรวะ สตรีเบอร์ล
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวนะมึงรสอะไร
สตรีเบอรี่
<laughs> สตรอเบอรี่ ต้องบอกก่อนไม่เคยกินเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอร่อย หนึบ
ได้กลิ่น
สตรีเบอรี่
สตรอเบอรี่ หวานแบบ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
กลมกล่อมอ่ะแล้วก็หอม
มา mix กันเลยดีกว่า ไหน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 
ที่สำคัญศูนย์แคลใช่ปะ
เออ
แต่ก็อร่อยเหมือนแบบใส่น้ำตาลทั่วไปเลย
กินเล่นได้เลยนะเว้ย แบบไม่ต้องคิดมากว่าจะอ้วน
ไหนลองมาใส่กับโซดาแล้วกัน
เอามันแบบ เละๆหน่อยนะ
เออมึงต้องขยำก่อนเลย
เออ มึงอย่าดูวิธีทำอย่าดูวิธีทำ
มึงขยำด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็น
ให้เขาไปนึกภาพเราเองว่าเราหัวเราะอะไร
เฮ้ยอันนี้รสอะไรวะเนี่ย เกฟแต่ว่า
อุ่นอ่ะ
องุ่น
ไม่ใช่ด้วยเหี้ยฝนไม่เป็น
นี่รสองุ่น กับรสสตรีเบอร์
เอาไปเลย
กูว่าไม่ต้องให้เขาเห็นวิธีทำอะไรดีละ
แต่แนะนำให้กิน
อร่อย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 
หรือกินได้
25 บาทฮะ
เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูในเวอร์ชันของชาเย็นนะครับ
ชาเย็นครับ เคนยา
ชาเย็น
วันนี้มาพบกบ
พบกับ
เราอยู่บนฟาสต์ฟู้ด
ฟุตบาท
ตายหมด
ต้นไม้ <laughs> เพราะวันนี้เรามา
เอาว่ะ ผสมซาโดเลยนะ
โซดา Nope. รักแมวทน
ฮะ
<laughs> ไปผ่าตัดให้กูด้วย
หุยสีสวยสัส
สวย
จัดเต็ม ว้าว world class สุดแล้วไอสัตว์ทำเหี้ยเสียนที่แล้ว
เออเสียดีแล้ว
อยากสดชื่นต้องแดกอย่างนี้ เหยียดเข้เยลลี่อยู่ข้างล่าง
<laughs> กูนึกว่าจะอร่อย อ่ะ
ทำไงวะเอาไอ้เหี้ยไม่มีช้อน กูต้องแดกเลยดิช่วยกัน กูจุกแล้ว
แดกตัวน้ำเปล่าแล้ว โคตรซาเลย
เราเยลลี่แล้ว
แมวอะ
ให้เข้ากัน แต่กูว่าถ้าจะทำจริงๆนะบดให้แม่งละเอียดกว่านี้หน่อย
เออต้องบดให้ละเอียด
แล้วก็ผสมในนี้ไปนะ
คือแบบใส่โซดาไม่ต้องเยอะว่าใช่ให้มันมีกลิ่น
มะนาวอะไรอย่างเงี้ย
กินอะไรกินแบบหนึบๆอะไรอะ
อืม
อร่อยอร่อย
นะครับ สิ่งทุกอย่างที่เราทำมาไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่ต้องไปทำตามนะครับ
<laughs> เราคิดถึงทุกคนเฉยๆเว้ยแต่เราไม่มีอะไรจะทำไง เรากำลังจะบอกคิดถึงคุณทางอ้อม
ใช่คิดถึงทุกคนนะครับ
ที่หายไปไม่ใช่อะไรเราไปสอบมา
ใช่ครับ
เราก็ไม่มีเวลา มา
ช่วงนี้สอบใช่ไหมแล้วก็มีปิดเทอม
ใช่
ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้เรากำลังจะเปิดเพจใน Facebook แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างล่างนะฮะผมแต่จะทยอยลงคลิป ให้
ต้องบอกว่ามีคลิปพิเศษ
ลงคลิปบ่อยๆ ใช่
ใน Facebook ครับต้องไปกดติดตามกันใน Facebook เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวตกรถไฟ
<laughs> CHa-Yen
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ